สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ เจ๊ตุ๊กตาก็มาพร้อมกับคำว่า ดูคลิปจบทำได้แน่นอนเหมือนเดิมนะจ๊ะ สโลแกนประจำตัวของเจ๊ตุ๊กตาเองนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออุปกรณ์ปะยางแบบฉุกเฉินนะคะ นี่ใครไม่รู้จักมาดูกันและมาฟังคุณสมบัติไปด้วยกันนะคะ เขาจะมาเป็นชุดนะคะ นี่เป็นชุดชุดหนึ่งนะ อันนี้ใช้สำหรับแทงรูนะจ๊ะ แทงรูแทงรู แบบว่าหมุนเข้าไปแบบนี้แบบนี้นะคะ นี่เวลารั่วนะคะ แบบว่าอันนี้เขาใช้สำหรับใส่ใยไหมเข้าไปนะคะ นี่อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ นี่ใยไหมกระติดอยู่พี่น้องเมื่อเช้านี่สร้างข่อยปลาอย่างบ่เอาออกนะคะ อันนี้คือใยไหมนะคะใยไหมก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้นะคะคือใยไหมเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ปะยางฉุกเฉินนะคะ มีไว้ไม่เสียหายนะคะ สามารถซื้อติดบ้านไว้ได้นะคะ ใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหน ก็สามารถซื้อใต้คลิปของเจ๊ตุ๊กตาได้นะจ๊ะ เจ๊ตุ๊กตาจะอินฟลูเอนไว้ให้นะคะ นี่ปักตะกร้าไว้ให้เลยจ้า มาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ แต่วิธีการใช้งานคือเราเจอแผลที่รั่วของยาง สมมุติเหยียบตะปูเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบตะปูหรือว่าเหยียบลวด เราอย่าเพิ่งเอาออกนะ <laughs> อย่าเพิ่งเอาออก เราเตรียมอุปกรณ์ปะยางของเราก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการเตรียมอุปกรณ์ปะยางก็คือ 1ใยไหมต้องมีนะคะ นี่ 2ตัวแทงมี 3ตัวแหย่รูมีนะจ๊ะ <laughs> วิธีทำเราก็คือนี่สิแหย่ได้บ่พี่น้องข่อยบ่ค่อยประสบความสำเร็จในการแหย่ปานใด <laughs> นี่นะคะใยไหมเอาออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะมาแหย่รูเข้าตรงนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ เห็นไหม มีรูนะคะ มีรู แหย่ได้บ่บุล่ะ อ่ะ บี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 บลงก่อนพี่น้อง จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอ้ อันนี้แหย่ง่ายอยู่พี่น้อง ข้างล่างอันแหย่ยากยากเด้นี่ จะเอายังไงล่ะทีนี้ ออกมาบ่หลาย ใส่สมาธิในการแหย่รูนะพี่น้องนะ นี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้แหย่ง่ายนะคะ เจ๊ตุ๊กตาสามารถนะคะ ปกติเจ๊ตุ๊กตาจะไม่สามารถนะคะ แหย่ลงมาแล้วก็เอาให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เท่ากันไหม เท่ากันไหมพี่น้อง เท่ากันนะคะ ถ้าสายตาเราเป็นแบบนี้ นี่เราก็ทำแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ลงมาแบบนี้ เตรียมไว้ก่อนนะจ๊ะ เตรียมรอนะคะ หลังจากนี้เราก็ไป แงะไปงัดไปคีบเอาตะปูเด้อพี่น้องเด้อตะปูหรือว่าลวดหรือว่าแนวที่เขาเหยียบมาเด้อพี่น้องเด้อเอาออกไปนะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาตัวนี้แย่รูตรงที่เราเอาสิ่งที่เหยียบออกนะคะแย่แล้วก็พุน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 ให้มันใหญ่นิดนึงพี่น้อง หลังจากนี้เราก็แทงตัวนี้ลงไปนะคะ แทงลงไปให้มิดเลยนะ ให้มิดเข็มนะคะ หรือว่าแทงประมาณนี่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นมาปุ๊ด เข็มมันก็จะหายไปนะคะ แต่ว่าใยไหมมันจะติดอยู่ที่ยางรถนะคะ <laughs> ใยไหมไม่ออกมาด้วยนะคะ พี่น้องนะ แต่ถ้าออกมาด้วยก็คือแสดงว่าแทงผิดเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดใหม่ แต่ว่าก่อนที่จะแทงใยไหมคือยางต้องมีลม ต้องมีลมเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เติมลม เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาอินฟลูเอทไว้ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ช่องทางออนไลน์เขามีขายจ้า แบบไฟฟ้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีลมนะคะ เพราะว่ายางมันมีลมมันตึง มันแกนว่าเข้าไป มันค่อยสิแทงเขา ถ้ายางบ่มีลมแฟบนะแทงจังได๋ก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง ยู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 อยู่จังซี่ล่ะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเราใช้ในกรณีที่ ฉุกเฉินเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฉุกเฉิน ถ้าสำหรับร้านปะยางส่วนมากเขาจะทำในกรณีที่ลูกค้าบอกว่ารีบ อุ้ยฟ้าว อุ้ยช่างฟ้าวมีแบบแทงบ่ ซัวสิไปปะข้างในซัวสิงัดซัวสิหาแผลหัวซัวสิมาปะสติมซัวสิรอกาวแห้งซัวสิแล้วจังสินะ เขาบอกว่าก็มีหลายเคสนะคะ ที่เขานิยม ปะแทงใยไหม เพราะว่า เร็วรวดเร็วทันใจเร่งรีบส่วนมากก็คือมาแบบเวลาเร่งด่วนน่ะนะ ข้อยสิไปตรงนี้ข้อยสิบ่ทันเวลาฟ้าวๆแน่ช่างจังสินะ แต่ว่าส่วนมากนะคะ ถ้ามาหาเจ๊ตุ๊กตาโดยตรง เจ๊ตุ๊กตาจะไม่ค่อยแทงใยไหม เพราะว่าส่วนมากถ้ามาจริงๆ เราก็จะขึ้นแม่แรงถอดล้อหารูรั่วแล้วก็งัดปะด้วยสตรีมเย็นนะคะ มันจะโอเคกว่าเนาะมันจะอยู่ได้ทนกว่า แต่อันนี้ก็ทนเหมือนกันนะคะ ถ้าสภาพยางดีนะ ถ้าสภาพยางไม่ดียังไงก็ไม่อยู่พี่น้องปะแบบใดก็บ่อยู่ต้องปะไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ว่าไฟฟ้าแล้วก็โอกาสบวมสูงพี่น้อง เพราะว่ามันโดนความร้อน มันก็มีข้อดีและข้อเสียนะคะ การปะยางแต่ละแบบเด้อ อันนี้คือ ทุกท่านสามารถซื้อติดบ้านไว้ได้ โดยเฉพาะที่เป็นพวก motorcycle ที่เป็นยางเรเดียนนะคะ คือฉุกเฉินสามารถเติมลมเข้าไป แล้วก็สามารถแทงรูเข้าไปได้เลยนะคะ หรือว่ารถเก๋งรถกระบะเราถ้าแบบรั่วกลางถอกกลางทางนะพี่น้องเด้อหาสร้างบ่มีมีแม่แรงแล้วก็ขึ้นแม่แรงแล้วก็โอ้ยข่อยมีอันนี้ปะไปก้อนก็ได้จังสินะ ซื้อไว้ไม่เสียหายนะคะ ติดบ้านไว้ แต่ว่าเขาก็ขายเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งก็ไม่แพงหรอกเดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาจะ วาง แท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้นะคะ วางอินฟลูเอนไว้ให้ใต้คลิปนะจ๊ะ คลิปนี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิธีการแทงใยไหม ปะแทงนะคะ บางคนก็บอกมันไม่อยู่หรอก มันอยู่อยู่นะคะ ถ้าสภาพยางดี แต่ถ้าสภาพยางไม่ดีปะยังไงก็ไม่อยู่นะคะ แล้วก็ ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะชอบแบบ ปะสตรีมเย็นนะคะ แต่ว่ากรณีฉุกเฉินบางคนเขาก็ชอบนะคะ แบบนี้เนาะ ใครที่ ชอบงานช่าง มีความรู้เจ๊ตุ๊กตามีความรู้ดีๆมาฝากตลอดตลอดเลยนะจ๊ะ สามารถติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้จ้า แล้วจะไม่ผิดหวังนะ <laughs> แล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วเจ๊ตุ๊กตาจะนำสิ่งดีๆ แบบนี้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ